คุณคงรู้จักเครื่องบินทิ้งระเบิด แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับเครื่องบินทิ้งระเบิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกันครับ เครื่องบินทิ้งระเบิดหรือ Bomber Aircraft มีบทบาทสำคัญในช่วงสงครามโลก โดยถูกใช้เพื่อการโจมตีเป้าหมายต่างๆ เช่น เมือง ฐานทัพ และเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้าม โดยเครื่องบินทิ้งระเบิดจะถูกแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทด้วยกันคือ หนึ่ง เครื่องบินทิ้งระเบิดหนัก Heavy Bomber เครื่องบินทิ้งระเบิดหนักจะถูกใช้ในการโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เช่น โรงงาน ฐานทัพ และเมืองต่างๆ มีพลังทำลายล้างสูง สอง เครื่องบินทิ้งระเบิดกลาง Medium Bomber ใช้ในการโจมตีเป้าหมายที่มีการป้องกันระดับกลาง เช่น สนามบิน สะพาน ศูนย์บัญชาการ หรือขบวนยานพาหนะของศัตรู สาม เครื่องบินทิ้งระเบิดเบา Light Bomber ใช้โจมตีเป้าหมายระยะใกล้ เช่น กองกำลังภาคพื้นดินของข้าศึก สี่ เครื่องบินทิ้งระเบิดดิ่งพสุธา Dive Bomber เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้โจมตีเป้าหมายโดยใช้เทคนิคการบินดิ่งลง ซึ่งเครื่องบินจะบินไปที่มุมชันก่อนทิ้งระเบิด จากนั้นจึงดิ่งลงทิ้งระเบิด ซึ่งเทคนิคนี้จะช่วยให้การโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น ห้า เครื่องบินทิ้งระเบิดย่อย เครื่องบินทิ้งระเบิดย่อยจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดโดยย่อยเป็นกลุ่มเล็กๆ หรือใช้ระเบิดลูกเล็กจำนวนมาก ดิ่งลงเป้าหมายเพื่อเพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมาย และเพิ่มความแม่นยำในการทำลายล้าง หก เครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโด Torpedo Bomber เป็นเครื่องบินที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้โจมตีเรือรบ เป้าหมายทางทะเล โดยการปล่อยตอร์ปิโดลงสู่ผิวน้ำ และตอร์ปิโดจะเคลื่อนที่ไปตามน้ำและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ เครื่องบินประเภทนี้มีบทบาทสำคัญในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง โดยเฉพาะการต่อสู้ระหว่างกองเรือของมหาอำนาจทางทะเล และต่อไปนี้ไปพบกับเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สำคัญในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกันครับ หนึ่ง Boeing บี สี่สิบเจ็ด Flying Fortress Boeing บี สิบเจ็ด Flying Fortress เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดหนักที่มีชื่อที่สุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ด้วยความแข็งแกร่งทนทานและมีระบบป้องกันที่ดีเยี่ยม บินได้ไกล และได้รับฉายาว่า Flying Fortress หรือป้อมบินเคลื่อนที่ Boeing บี สิบเจ็ด Flying Fortress ผลิตโดย Boeing บรรทุกลูกเรือได้ สิบ นาย เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ใช้เครื่องยนต์ ไรอาร์ หนึ่งแปดสองศูนย์ เก้าเจ็ด ไซโคลน เก้า สูบ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าต่อเครื่องยนต์ ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินอยู่ที่ สามพันสองร้อยสิบเก้า กิโลเมตร เพดานบินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย เมตร บรรทุกระเบิดได้สูงสุด เจ็ดพันแปดร้อย กิโลกรัม ติดตั้งอาวุธป้องกันปืนกล Browning เอ็ม สองจุดห้าศูนย์ จำนวน สิบสาม กระบอก Boeing บี สิบเจ็ด Flying Fortress ถูกใช้ในภารกิจ Battle of Bulge โจมตีเมืองเบอร์ลิน ฮัมบูร์ก และแฟรงก์เฟิร์ต รวมถึงยุทธการ Bombing of Dead Land ยุทธการ Battle of Midway และ Guadalcanal ปฏิบัติการ D-Day ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบสี่ ในการสนับสนุนการยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี โดยใช้เคลียร์พื้นที่ก่อนให้ฝ่ายทหารของสัมพันธมิตรเข้าบุก สอง Consolidated บี ยี่สิบสี่ Liberator จากสหรัฐอเมริกา Consolidated บี ยี่สิบสี่ Liberator เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดหนักอีกหนึ่งรุ่นที่สำคัญของกองทัพสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง มีพิสัยบินไกล บรรทุกระเบิดได้มากและถูกผลิตมาเป็นจำนวนมากที่สุด ด้วยจำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ลำ Consolidated บี ยี่สิบสี่ Liberator ผลิตโดย Consolidated Aircraft บรรทุกลูกเรือ เจ็ดถึงสิบ นาย เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney อาร์ หนึ่งแปดสามศูนย์ Twin Valve สิบสี่ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าต่อเครื่องยนต์ ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยบิน สามพันสองร้อย กิโลเมตร เพดานบินสูงสุด แปดพันห้าร้อย เมตร บรรทุกระเบิดได้สูงสุด เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ติดตั้งอาวุธป้องกันปืนกล Browning เอ็ม สองจุดห้าศูนย์ จำนวน สิบ กระบอก Consolidated บี ยี่สิบสี่ Liberator ถูกใช้ในการโจมตีจุดยุทธศาสตร์ของเยอรมนีในปฏิบัติการ Operation Tidal Wave ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม โดยใช้โจมตีโรงกลั่นน้ำมันในโรมาเนีย และทิ้งระเบิดเหนือกองกำลังฝรั่งเศส และโจมตีฐานทัพญี่ปุ่นในหมู่เกาะแปซิฟิก รวมถึงใช้ในภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำยูโบ๊ทในมหาสมุทรแอตแลนติก สาม Avro Lancaster จากอังกฤษ Avro Lancaster เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดหนักของกองทัพอากาศอังกฤษ อาร์ เอ เอฟ มีพิสัยบินไกล สามารถบรรทุกระเบิดได้มาก และทิ้งระเบิดด้วยความแม่นยำสูง จนถูกขนานนามว่าราชาแห่งการทิ้งระเบิดกลางคืน Avro Lancaster ผลิตโดย Avro Avro and Company บรรทุกลูกเรือได้ เจ็ด นาย เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถูกผลิตมาจำนวน เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลำ ใช้เครื่องยนต์ Rolls-Royce Marlin วี สิบสอง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แรงม้าต่อเครื่องยนต์ ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินอยู่ที่ สี่พันเจ็ดสิบ กิโลเมตร เพดานบินสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย เมตร บรรทุกระเบิดหนักสูงสุด หนึ่งหมื่น กิโลกรัม ติดตั้งอาวุธป้องกันปืนกลจุดสามศูนย์สาม Browning เอ็ม เค ทู แปด กระบอก Avro Lancaster สามารถบรรทุกระเบิดพิเศษได้ เช่น ระเบิด Grand Slam ขนาด สองหมื่นสองพัน ปอนด์ และระเบิดสะเทินน้ำสะเทินบก Bouncing Bomb เพื่อทำลายเขื่อนสำคัญในเยอรมนี และปฏิบัติการ Grand Slam ที่ทำลายสะพานและบังเกอร์ขนาดใหญ่ รวมถึงฐานทัพของเยอรมัน และแนวป้องกัน Atlantic Wall เพื่อเคลียร์ทางให้กองทัพฝ่ายสัมพันธมิตรบุกเข้าสู่ฝรั่งเศส โดยถูกใช้ทิ้งระเบิดในเวลากลางคืน บินได้ไกลโดยสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างต่อเนื่อง สี่ De Havilland Mosquito จากอังกฤษ De Havilland Mosquito เป็นเครื่องบินโจมตีอเนกประสงค์ Multi-Role Combat Aircraft ของอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง ที่มีโครงสร้างที่ทำจากไม้ บินได้เร็ว สามารถหลบหลีกการตรวจจับได้ จึงถูกขนานนามว่า Wooden Wonder หรือปาฏิหาริย์ไม้ De Havilland Mosquito ผลิตโดย De Havilland บรรทุกลูกเรือได้ สอง นาย เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยผลิตมาจำนวน เจ็ดพันแปดสิบเอ็ด ลำ ใช้เครื่องยนต์ Rolls-Royce Marine บี สิบสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ แรงม้าต่อเครื่องยนต์ ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เพดานบินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตร ติดตั้งอาวุธปืน Hispano ยี่สิบ มิลลิเมตร สี่ กระบอก ปืนกล จุดสามศูนย์สาม Browning สี่ กระบอก บรรทุกระเบิดได้สูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม ติดตั้งเรดาร์ เอ ไอ เอ็ม เค ไฟว์ เพื่อค้นหาเครื่องบินของข้าศึกได้ในเวลากลางคืน De Havilland Mosquito สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ เช่นทิ้งระเบิด บินสอดแนม ลาดตระเวน ขับไล่กลางคืน และโจมตีทางทะเล มีเกราะป้องกันและอาวุธเบา ถูกใช้สำหรับโจมตีเป้าหมายที่สำคัญเช่นโรงผลิตอาวุธ ศูนย์บัญชาการ และทางรถไฟ และมีส่วนในปฏิบัติการ Operation Jericho ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ในการช่วยเหลือตัวประกันด้วยการโจมตีเรือนจำอาเมียนในฝรั่งเศส ห้า North America บี ยี่สิบห้า Mitchell จากสหรัฐ North America บี ยี่สิบห้า Mitchell เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดกลางของสหรัฐ ถูกใช้ในทุกระดับแนวรบ และในปฏิบัติการ Doolittle Raid เพื่อโจมตีญี่ปุ่นหลังจากเหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์ North America บี ยี่สิบห้า Mitchell ผลิตโดย North America Aviation บรรทุกลูกเรือได้ ห้าถึงหก นาย เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ใช้เครื่องยนต์ Wright อาร์ สองหกศูนย์ศูนย์ Twin Cyclone หนึ่งพันเจ็ดร้อย แรงม้าต่อเครื่องยนต์ ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร มีเพดานบินสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย เมตร ติดตั้งอาวุธปืนกล จุดห้าศูนย์ Caliber Browning สิบสอง กระบอก บรรทุกระเบิดได้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม สามารถขึ้นบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้ North America บี ยี่สิบห้า Mitchell เหมาะสำหรับภารกิจการโจมตีในระดับต่ำ หก Heinkel He หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จากเยอรมนี Heinkel He หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีของกองทัพอากาศเยอรมัน ลุฟท์วัฟฟา ที่มีรูปทรงคล้ายกับเครื่องบินโดยสาร และมีบทบาทสำคัญในยุทธการบลิตสครีกในยุโรป ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ในการโจมตีโปแลนด์ ฝรั่งเศส และเนเธอร์แลนด์ ในการทำลายสนามบิน ทางรถไฟ และศูนย์บัญชาการ และสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินของเยอรมัน รวมถึงยุทธการ Battle of British ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ใช้ทิ้งระเบิดเมืองต่างๆของอังกฤษ เช่น ลอนดอน และโคเวนทรี ไฮเคิล ฮี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ผลิตโดยไฮเคิลฟลักเซมเบิร์ก บรรทุกลูกเรือได้ ห้าถึงหก นาย เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ใช้เครื่องยนต์ จังเกอร์จูโม สองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แรงม้าต่อเครื่องยนต์ ทำความเร็วสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบินอยู่ที่ สองพันสามร้อย กิโลเมตร เพดานบินสูงสุด แปดพันห้าร้อย เมตร ติดตั้งปืนกล เอ็ม จี สิบห้า ขนาด เจ็ดจุดเก้าสอง มิลลิเมตร หกถึงเจ็ด กระบอก บรรทุกระเบิด สองพัน ถึง เจ็ดพันสองร้อย กิโลกรัม ไฮเคิล ฮี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มีโครงสร้างที่แข็งแรงและทนทาน ซ่อมแซมได้ง่าย มีพิสัยบินไกล สามารถปฏิบัติการได้ทั่วยุโรปโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย เหมาะสำหรับการโจมตีเมืองและโครงสร้างพื้นฐาน ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ เช่น ทิ้งระเบิด ขนส่ง และลาดตระเวน เจ็ด จังเกอร์จู แปดสิบเจ็ด จากเยอรมนี จังเกอร์จู แปดสิบเจ็ด เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดดิ่งพสุธาของเยอรมัน ที่รู้จักกันในชื่อ สตูกา ถูกใช้มาตั้งแต่ช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่สอง และเป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีชื่อเสียงที่สุดของสงคราม มีความทนทานและบำรุงรักษาได้ง่าย จังเกอร์จู แปดสิบเจ็ด ถูกออกแบบมาเพื่อการโจมตีแบบดิ่งพสุธา Dive Bombing โดยเฉพาะ โดยเครื่องบินสามารถดิ่งลงที่มุม หกสิบถึงเก้าสิบ องศา เพื่อทิ้งระเบิด เพิ่มความแม่นยำ มีระบบเบรกกลางอากาศ Dive Brake ติดอยู่ที่ใต้ปีก เพื่อช่วยลดความเร็วขณะดิ่งลง มีเสียงไซเรน เจริโคทรัมเป็ต บนล้อหรือใต้ปีก ทำให้เกิดเสียงหวีดร้องที่น่ากลัวขณะดิ่งลงโจมตี เพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับทหารและพลเรือนของข้าศึก บรรทุกระเบิดได้หลากหลายรูปแบบ และสามารถบรรทุกระเบิดขนาด สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กิโลกรัม ใต้ลำตัวได้ มีระยะปฏิบัติการ แปดร้อย กิโลเมตร มีพลปืนท้ายเครื่อง ติดตั้งปืนกล เอ็ม จี สิบห้า หรือ เอ็ม จี แปดสิบเอ็ด สำหรับป้องกันตัวจากเครื่องบินของข้าศึก จังเกิลจู แปดสิบเจ็ด ถูกใช้ในยุทธการบลิตซ์ครีก สงครามสายฟ้าแลบ ในช่วงต้นสงคราม โดยมีบทบาทสำคัญเช่น โจมตีสนามบิน สะพาน กองกำลังภาคพื้นดินของโปแลนด์และฝรั่งเศส จังเกิลจู แปดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีความแม่นยำสูง ด้วยยุทธวิธีการดิ่งพสุธา ทำให้สามารถทิ้งระเบิดโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ และเหมาะกับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน แปด ดอเนียนดู สิบเจ็ด จากเยอรมนี ดอเนียนดู สิบเจ็ด เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเบาของเยอรมัน ที่พัฒนาโดย ดรอเนียน ฟักเซมเบิร์ก สำหรับกองทัพอากาศเยอรมัน ลุวาฟา ก่อนและระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง มีชื่อเรียกว่า The Flying Pencil ดินสอบิน เนื่องจากเครื่องบินมีลำตัวที่เรียวยาวและเพรียวบาง ดอเนียนดู สิบเจ็ด ได้รับการออกแบบให้มีโครงสร้างที่เพรียวบาง เพื่อความคล่องตัว ทำให้มีแอโรไดนามิกที่ดี มีความเร็วสูงกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดทั่วไป สามารถหลบหนีเครื่องบินของข้าศึกได้ มีระยะปฏิบัติการอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร บรรทุกระเบิดได้สูงสุด หนึ่งพัน กิโลกรัม ติดตั้งปืนกลป้องกันตัวขนาด เจ็ดจุดเก้าสอง มิลลิเมตร และ เอ็ม จี สิบห้า รองรับลูกเรือ สามถึงสี่ นาย ทำความเร็วสูงสุด สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดของอังกฤษและฝรั่งเศส ตอเนียนดู สิบเจ็ด ถูกใช้ในยุทธการที่โปแลนด์และฝรั่งเศส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และยุทธการบริติชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ในการโจมตีอังกฤษ เก้า Mitsubishi จี โฟร์ เอ็ม จากญี่ปุ่น Mitsubishi จี โฟร์ เอ็ม เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง โดยมีชื่อรหัสว่าเบ็ตตี้ Mitsubishi จี โฟร์ เอ็ม เป็นเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญของญี่ปุ่น ที่ใช้ในการโจมตีทางยุทธศาสตร์ แต่มีข้อเสียเรื่องความเปราะบางของโครงสร้าง น้ำหนักเบา ถูกออกแบบมาเพื่อการโจมตีเป้าหมายระยะไกลโดยเฉพาะ มีพิสัยบินไกลกว่า สี่พัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงทางอากาศ ถูกใช้ในการโจมตีเกาะและเรือรบของข้าศึกในมหาสมุทรแปซิฟิก บรรทุกระเบิดขนาด แปดร้อย กิโลกรัม และติดตั้งตอร์ปิโดขนาด แปดร้อย กิโลกรัม สำหรับโจมตีเรือรบ มีความเร็วสูงกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดในรุ่นเดียวกัน โดยมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติดตั้งปืนกลขนาด เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร และ ยี่สิบ มิลลิเมตร ตามส่วนต่างๆของเครื่องบิน Mitsubishi จี โฟร์ เอ็ม ถูกใช้ในการโจมตีเรือรบของฝ่ายสัมพันธมิตรในมหาสมุทรแปซิฟิกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง โดยโจมตีฐานทัพของอเมริกาและอังกฤษ และได้ทำลายเรือสำคัญอย่าง เอช เอ็ม เอส Repulse และ เอช เอ็ม เอส Prince of Wales ของอังกฤษ และยุทธการมิดเวย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถูกใช้เป็นเครื่องบินลาดตระเวนในการโจมตีเป้าหมายทางทะเล โดยญี่ปุ่นได้ดัดแปลง Mitsubishi จี โฟร์ เอ็ม ให้เป็นเครื่องบินบรรทุกระเบิดโอคะ เพื่อเป็นเครื่องบินพลีชีพกามิกาเซ่ในช่วงปลายสงคราม ใช้ในการโจมตีเรือรบของอเมริกัน เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของเครื่องบินทิ้งระเบิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ